สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกข่าวดีค่ะ ช่อง Believeinlove มีคลิป 4 คลิปแล้วนะคะ และรวมคลิปนี้อีกหนึ่งกลายเป็น 5 อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ ถ้าไม่กดติดตาม เดี๋ยวฉันจะไปหานะ และฉันจะไม่ได้ไปร่างนี้ แต่เดี๋ยวฉันแปลงร่างให้ดู รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะแปลงร่างแบบนี้อะค่ะ แต่ตอนนี้ขอแปลงร่างเป็นอันนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่ยืมช่องหนู ฉันจะบอกให้นะ มันสนุกมากๆ ใช่ มันสนุกมากๆเลย อย่าลืมไปกดติดตาม